เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer กันอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปที่ผมอยากจะทำมากที่สุดแต่ผมไม่ได้มีเวลาทำสักทีนะครับวันนี้ก็เลยมีเวลาก็อยากจะมาอธิบายให้หลายคนที่เข้าเกม จี ที เอ ไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่นะครับปัญหาแบบนี้มันแต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละเซิร์ฟปัญหามันจะแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นบางเซิร์ฟต้องใช้โค้ดบางเซิร์ฟต้องใช้ whitelist บางเซิร์ฟต้อง อะไรต่างๆนานานะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังละกันนะครับผมก็คิดสดเลยนะครับพูดสดเลยก็อาจจะ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยละกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือมาเปิดมาหน้าจอนี้ก็เชื่อว่าหลายคนเป็นกันนะครับแต่ผมจะมาสอนแก้ไปทีละจุดละกันนะครับอ่ะขอออกก่อนเลยเลยละกันนะครับอ่ะนี่ผมใช้เป็นโปรแกรมจำลองในคอมนะครับอ่ะมันก็เหมือนกับในโทรศัพท์ทุกอย่างแหละนะครับนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมจะบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับเราเริ่มกันเลยนะ อ่ะก็ก่อนจะไปเริ่มนะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับคลิปนี้ขอเยอะๆหน่อยไลค์นะครับนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับอันนี้ผมจะมาสอนแก้ทุกคนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่คนที่เล่น จี ที เอ ไม่ได้เลยละกันนะครับคือจำพวกนี้คือเล่นไม่ได้เลยนะครับก็คือ iOS นะครับ iOS นี่เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ Android สิบเอ็ด นะครับคนที่เป็น Android สิบเอ็ด เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่า อ่าอนาคตมันเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะ Android มันเยอะเกินนะครับสูงเกินจนรับ <laughs> จี ที เอ ไม่ได้นะครับเพราะ จี ที เอ เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับแต่แต่ใครเป็น Android เวอร์ชันสิบเวอร์ชันเก้ารู้สึกจะเล่นยังเล่นได้อยู่นะโทรศัพท์ผม Android เวอร์ชันเก้าเล่นได้อยู่นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์บางรุ่นไม่รองรับนะครับที่ผมเจอมานะ เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเจอมาก็คือ Huawei นะครับบางรุ่นนะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าบางรุ่นเพราะผมเห็นบางคนก็เล่นได้นะครับอืมไอ้สองพันสิบเก้าอะไรนั่นแหละผมเคยเจออยู่สองพันสิบเก้า Pro อะไรนั่นแหละมันเล่นไม่ได้มันไม่รองรับ จี ที เอ นะครับคือโทรศัพท์บางรุ่นมันไม่รองรับไงอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ทำให้เล่นไม่ได้นะครับก็ต่อไปนะครับสิ่งที่หลายคนทักมานะครับผมจะเริ่มจากประเด็นนี้เลยละกันนะครับที่ผมเปิดหน้าจอเมื่อกี้นะครับก็คืออันนี้นะครับ เยอะมากนะครับที่ทักผมเข้ามาในเพจและผมก็พยายามไล่บอกว่าให้ไปลง โอ บี บี นะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชม ดูคลิปผมจบหรือเปล่านะครับทำไมถึงเป็นกันนะครับก็คือผมจะมาสอนเลยละกันนะครับว่าลง โอ บี บี ยังไงให้มันถูกต้องนะครับอย่างแรกเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมโหลด โอ บี บี มาใช่ไหมเช็คก่อน เข้าไอแอปเนี่ย อาร์ เอส นะครับเช็คก่อนว่า โอ บี บี มันเป็นยังไงนี่ อ่ะอย่าอย่าไปดูไฟล์อื่นนะครับดูแค่ไฟล์นี้นะครับ โอ บี บี อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกที่สามจุดแล้วก็ดูคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติมันก็จะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก จิกหรือไม่ก็ บางบางอันจะเป็น หนึ่งจุดห้าเก้า จิกนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่ไม่เกินสองจิกนะครับแต่เวลาแตกไฟล์เนี่ยมันจะเป็น สองจุดสี่หนึ่ง จิกนะครับ มันจะเป็น สองจุดสี่หนึ่ง จิกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือกดค้างนะครับ อ่ะ สอนวิธีการแตกไฟล์ โอ บี เลยแล้วกันนะครับ กดค้างนะครับ ให้มันขึ้นติ๊กถูกงี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ สาม จุดนะครับ อ่ะ แล้วก็แตกไฟล์ไปที่นะครับ นี่เห็นไหม แตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดเลือกเส้นทางนะครับ ผมก็สอนแบบนี้นะ ดู เอส ดี card นะครับ แล้วก็ไปที่ Android โอ บี บี อ่ะ แล้วกดตกลงนะครับ ปึ๊บ แล้วกดตกลงไป อ่ะ นี่นะครับ ดู ดูด้านหลังนะครับ ที่มันเป็นทับนะครับ เนี่ย ไอ้ทับเนี่ยมันเขียนว่าทับ สองจุดสี่หนึ่ง จิก อันนี้คือเล่นได้ แต่ท่านผู้ชมต้องรอให้จบนะฮะ รอให้มันลงให้เสร็จนะ อ่ะ ถ้า ถ้าสมมุติโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนี่ย พื้นที่เต็มนะครับ แบบว่าแตกไฟล์ไปปุ๊บ พื้นที่เต็มมันจะตัดเลยนะครับ อันนี้สม สมมติกำลังลงอยู่ใช่ไหมอ่ะ มือ มือถือท่านผู้ชมพื้นที่เต็มปุ๊บ มันตัดอย่างนี้เลยนะครับ อุ๊ย แหม ตัดอย่างนี้ก็ดีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ อ่ะ สมมติของมันตัดไปแล้วปุ๊บ เออ หลายคนคงแบบว่า อ่ะ ลงเสร็จแล้วแหละ อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ดู บางคนไม่ได้ดูนะครับ บางคนออกแอปนะครับ เวลาแตกไฟล์อยู่แล้วออกแอป จริงๆ ออกแอปมันได้ไหมมันได้นะครับ แต่บางคนแบบออกปุ๊บไปปัดหน้าจอเงี้ย ออกปุ๊บไปปัดหน้าจอเงี้ย มันก็จะยกเลิกไปเลยนะครับ แล้วมันก็ลงได้ไม่สำเร็จนะครับ ดูนะ ก็เข้ามันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันก็ให้โหลดอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งกดไปมันก็ไม่โหลดนะครับ อืม เนี่ย เห็นไหม ก็เป็นประมาณนี้นะ อ่ะ กดออกมา กระบาดออกไปนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลงให้มันถูกต้องเลยแล้วกันนะครับ ก็คือทำเหมือนเดิมนี่แหละ สามจุด แตกไฟล์ไปที่เลือกเส้นทางนะครับ ผมก็กดเร็วๆเลยแล้วกันนะ เพราะว่าในคลิปผมก็สอนละเอียดแล้วนะครับ กดไปนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะลงทับไปเลยแล้วกันนะครับ ทับไปก็ได้นะครับ แต่ต้องรอนี้เสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ลงเสร็จแล้วกัน แล้วดูว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมดูนะ กำลังจะเสร็จแล้วนะครับผม มันแตกไฟล์ค่อนข้างนานหน่อย เพราะว่าไฟล์มันเยอะนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค ลงเสร็จเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมออกตรงนี้แล้วก็เข้าไว้ดูเลยว่ามันเข้าได้จริงๆนะครับ อ่ะ เห็นไหม เข้าได้นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ เข้าได้จริงๆ เห็นไหม อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ เอ่อ จะบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ที่ขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่ะ ตามภาพที่ผมขึ้นมานะครับ ก็สาเหตุของอันนี้นะครับ ก็คือเซิร์ฟปิดนะครับ เซิร์ฟปิดนะ อ่า แล้วก็ถามว่าเปิดตอนไหนนะครับ เปิดตอนไหน อันนี้เป็นคำถามที่มาถามผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นแอดมินนะครับ ผมรีวิวมาผมแค่รีวิวเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการกับระบบอะไรต่างๆนะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ หลายคนที่ทักมาผมให้คำตอบไม่ได้ แต่ผมบอกว่ารอก่อนให้เซิร์ฟมันเปิดนะครับ ถึงจะเข้าเล่นได้นะครับ ซึ่งแต่ละเซิร์ฟผมก็บอกไว้แล้วว่าให้ติดต่อหรือว่าข่าวสารต่างๆเนี่ย ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งพวกกลุ่ม แอดมินเขาให้ผมมาก็เป็นพวกกลุ่มพวกเพจพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เขาจะแจ้งตามนั้น หรือว่าใครที่แบบจะทักไปถามแอดมินโดยตรงเลยก็คือทางเพจทางอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ว่าแอดมินจะตอบหรือไม่ตอบนะครับ หรือถ้ามาถามผมก็ไม่ได้เรื่องหรอกครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คืออีก ประเด็นหนึ่งนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการตั้งชื่อผิดนะครับอ่าอันนี้ยกหัวข้อการตั้งชื่อผิดก่อนนะครับ สมมติท่านผู้ชมตั้งชื่อผิดนะลองดูนะครับมันจะขึ้นว่ายังไง อ่าตั้งชื่อผิดนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ อ่าตั้งชื่อผิดเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ นี่นะครับสมมติท่านผู้ชมไปเปลี่ยนตั้งชื่อผิดนะครับอย่างเช่นว่าไปตั้งภาษาไทยนะครับมีนะครับคนไปตั้งเป็นภาษาไทยนะ ฟิล์ม รอ มาก อ่ะ ประมาณนี้นะครับสมมุตินะมันมีจริงๆนะครับคนไปตั้งแล้วก็กดยืนยันนะอ่ะ save ไปอ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ <laughs> คือผมงงมากไปตั้งภาษาไทยได้ไงนะครับคือมันต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับห้ามวรรคด้วยนะครับอ้าวนี่เข้าไม่ได้เลยนะครับ หรือบางเซิร์ฟมันเข้าไม่ได้ไปเลยนะครับ เห็นไหมบางเซิร์ฟมันเข้าไม่ได้ไปเลยส่วนบางเซิร์ฟก็ จะขึ้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางเซิร์ฟมันจะหลุดไปเลยนะครับแล้วก็บางเซิร์ฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่านี่ setting ไอ ไอ พังไปแล้วครับ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้ setting ไอ ไอ พังไปแล้วครับดูเห็นไหม ถ้าตั้งผิดประเภทปุ๊บมันพังไปเลยนะครับซึ่งต้องลงใหม่เลยนะ อ่าลงใหม่แป๊บนึงนะครับ ลงใหม่เรียบร้อยนะครับผมจะไปเปลี่ยนชื่อให้ดูใหม่นะ เฉพาะครั้งนี้อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อดูนะปึ๊บ อ่ะบางคนตั้งเป็นเอ่อผมจะตั้งเป็นฟิล์มแล้วกันนะครับ อ่ะฟิล์มแล้วก็วรรคแล้วก็ อะไรดีอะ แซด เอ็กซ์ แล้วกันอ่ะ วรรคอย่างเงี้ย <laughs> มันวรรคไม่ได้นอกจากจะใส่ underscore ไว้บางเซิร์ฟคือมันต้องใส่ underscore ไงคือบางเซิร์ฟก็เด็กไปทำกันอย่างเงี้ยไปวรรคอย่างเงี้ยนะครับก็กด save ไปดูนะเวลาเข้าเกมมันจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะอ่ะ พอเข้าเกมนะครับดูนะครับ โอเค อ่ะดูนะครับเข้าได้นะแต่มันจะขึ้นแบบนี้นะผู้ชมเป็นตัวหนังสือเขียวๆนะครับ ขึ้นไหม คือบางเซิร์ฟมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ อ่า คืออันนี้เซิร์ฟปิดอยู่อ่ะ ผมต้องลองกับเซิร์ฟอื่นดูนะครับ โอเคผมไปโหลดอีกเซิร์ฟมาละ อ่ะเข้าดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการตั้งชื่อผิดนะครับไปใส่วรรคแบบเออไม่ใช่ดิไปวรรคอ่ะเออแบบพิมพ์แล้วก็วรรคแล้วก็ชื่อนะครับอืมเดี๋ยวดูนะเป็นยังไงนี่นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สีแบบเขียวๆเงี้ยนะครับแสดงว่าคุณตั้งชื่อผิดนะครับอ่ะผมตั้งชื่อถูกให้ดูนะ อาจจะตั้งชื่อถูกให้ดู อ่าตั้งชื่อถูกประเภทนะครับ อ่าจะตั้งให้ดูนะครับไปที่ Android Data นะครับอันนี้ผมสอนไปแล้วไงผมก็กดเร็วๆไปเลยนะครับ อ่านะครับยกเลิกซะความคิดที่ไปตั้งวรรคอย่างนี้นะครับผมไม่ได้สอนนะเนี่ยอ่านี่นะครับตั้งชื่อถูกยังไงตั้งชื่อแบบเนี่ยนะครับ ไม่ต้องวรรคอะไรครับเขียนชื่อเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะครับ อ่ากดเซฟไปนะครับอ่าสมมติผมจะตั้งแบบนี้นะแล้วก็เข้าดูนะครับ เข้าได้แน่นอนนะครับแต่เซิร์ฟนี้นะครับที่ผมโหลดมาเล่นนะครับมันต้องตั้งชื่อเป็น roleplay นะครับ โอเคโอเคคือเซิร์ฟนี้มันตั้งต้องตั้งชื่อเป็น roleplay นะครับถึงจะเล่นได้นะแต่ว่านี่คือผมบอกก่อนแล้วมันเข้าได้จริงๆนะครับดูนะ นี่มันจะไม่ขึ้นไอตัวสีเขียวมานะครับถ้าเราตั้งชื่อถูกนะครับเห็นไหม ปึ๊บ เข้าได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมนะครับผมเข้าได้นะครับอันนี้คือเข้าได้แต่เซิร์ฟเวอร์นี้ เซิร์ฟเวอร์อ่ามอร์แกนเนี่ยเห็นไหมอ่าเซิร์ฟเวอร์มอร์แกนมันต้องตั้งชื่อเป็น roleplay นะครับดูเห็นไหมมันก็จะบอกอยู่นะครับว่าควรตั้งชื่อเป็น roleplay ก็คือมีขีดตรงกลางนะครับ อ่าอันนี้คือการตั้งชื่อ ไม่ถูกต้องตามหลัก อาร์ พี นะครับ บางเซิร์ฟนะบอกก่อนว่าเป็นบางเซิร์ฟอ่าผมยกตัวอย่างเช่นเซิร์ฟแฮงก้าเซิร์ฟแฮงก้าไม่ต้องตั้งเป็น อาร์ พี นะครับพิมพ์ตั้งชื่อยาวๆไปเลยเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเล่นง่ายสบายเบือสะดุจุดนั่นเอง <laughs> นะฮะโอเคออกมาก่อนนะครับนี่อ่าแล้วก็กลับมาที่เดิมว่าวิธีการแก้ไขชื่อคือกลับมาที่เดิมเลยนะครับเห็นไหม เนี่ย อ่าเราเราอยากจะแบบ ตั้งชื่อให้ถูกใช่ไหมอ่าบางเซิร์ฟมันต้องตั้งชื่อถูกแล้วก็ใส่ underscore ไปแล้วก็พิมพ์ชื่อหลังนะครับ เดี๋ยวชื่อหน้านี้ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับอ่าจริงๆควรตั้งชื่อเป็นชื่อเป็นชื่อคนเลยนะครับอ่าช่างเป็น โรเบโตแล้วกันอ่ะ โรเบิร์ตแล้วกันอ่ะโรเบิร์ตจอห์น จอห์นสันแล้วกันอ่ะ ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับผมก็คิดได้เมื่อกี้อ่ะสมมติอยู่ตั้งแบบนี้นะครับกด save ไป ครับปึ๊บ ดูนะเข้าได้หรือเปล่าปึ๊บเข้าไปนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับเพราะผมอธิบายให้หมดเลยว่าที่ผมเจอมานะครับก็อาจจะไม่หมดหรอกผมนึกอะไรได้ผมก็พูดไปนะครับ อ่ะดูนะอันนี้คือการตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เข้าเซิร์ฟไปดูว่าได้หรือเปล่านะครับมันก็จะไม่เตือนแล้วนะถ้าเราตั้งถูกนะครับนี่นะครับเห็นไหม เรียบร้อยครับ เข้าได้แน่นอนนะครับอ่ะเราก็ใส่รหัสผ่านไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมพอชื่อเสร็จแล้วเราก็เข้าเซิร์ฟได้แล้วนะครับ อ้าว <laughs> คุณได้สมัคร ไอ ดี ไว้แล้วอ้าวแสดงว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเนี่ยมันบอกรหัสผ่านผิด อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะมาบอกด้วยอ่ะไหนๆก็แบบชื่อซ้ำกับคนอื่นไปแล้ว คือบางคนที่โหลดเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยผมแบบครั้งแรกนะผมมาเล่นครั้งแรกผมตั้งชื่อเข้ามาเล่นเอ๊ะแต่ทำไมผมเข้ามาปุ๊บมันบอกรหัสผ่านผิด คุณต้องดูตรงนี้ด้วยนะเวลาเข้ามาครั้งแรกมันบอกว่าคุณได้สมัคร ไอ ดี ไว้แล้วแสดงว่า คนที่ชื่อโรเบิร์ตจอห์นสันเนี่ยเห็นไหมอันอันนี้นะครับแสดงว่ามีอยู่จริง <laughs> คือมีอยู่ในเซิร์ฟแล้วอะครับเออเราก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะชื่อมันซ้ำกันไงเนี่ยเห็นไหมเราเราพิมพ์ชื่อไปมันก็บอกรหัสผ่านผิดนะครับอ่าอย่างนี้ก็เป็นอีก อ่าเขาเรียกว่าปัญหาหนึ่งนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนอีกนะครับ อ่าโรเบิร์ตจอห์นสันไม่ได้นะครับโรเบิร์ตอะไรดีแล้วทีนี้ โรเบิร์ตโทนี่อ่ะ โรเบิร์ตโทนี่แล้วกันอ่ะ <laughs> อย่าบอกว่ามีอีกนะ ผมท้อแล้วนะถ้ายังมีอีกอ่ะ อ่ะโอเค เปิดแอปอีกครั้งไปนะครับ คือในโปรแกรมตัวนี้มันค่อนข้างจะมีปัญหาบางครั้งมันเด้งบ้างมันหลุดบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะมันไม่ใช่ในโทรศัพท์โดยตรงไง อ่ะเดี๋ยวดูนะครับผมว่าได้หรือเปล่าทีนี้ โอเคนะครับ อ่ะนี่เห็นไหมคุณยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ไว้ อ่ะตอนนี้แหละเราสามารถสมัคร ไอ ดี ได้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าเข้าไปสมัครสมาชิกเรียบร้อยมันบอกสมัครไว้เรียบร้อยแล้วเราก็กด ยืนยันรหัสผ่านเราไปเลยเข้าสู่ระบบปุ๊บเรียบร้อยครับเราเข้าเล่นได้เรียบร้อยแล้วแต่อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าเซิร์ฟ นะครับ อ่านดูดีๆนะครับกรุณาใส่โค้ดเพื่อเข้าเล่น ดูสีเขียวๆครับ ดูที่สีเขียวๆนะครับขอได้ที่เพจ Facebook หรือขอที่เว็บไซต์ของเซิร์ฟเวอร์ นะครับ แล้วก็มีคนทักมาในเพจผมนะครับ เยอะมากมาขอเนี่ย <laughs> โค้ดคือมันเป็นของเซิร์ฟนะครับซึ่งหลายคนอ่าผมเข้าใจครับผมเข้าใจหลายคนว่าอาจจะเป็นคิดว่าผมเป็นแอดมินหรือว่าเป็นเซิร์ฟเป็นอะไรเงี้ยเห็นผมรีวิวไงแต่ผมแค่รีวิวเฉยๆนะครับผมไม่เกี่ยวกับระบบต่างๆของเซิร์ฟคืออยู่ที่แอดมินนะครับผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้เป็นแอดมินครับอันนี้ต้องต้องติดต่อทางเพจไปนะอย่างเช่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟมอร์แกนใช่ไหมแล้วก็ติดต่อทางเพจเซิร์ฟมอร์แกนไปนะครับว่าขอโค้ดอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะปัญหาอันนี้นะครับที่ขึ้นมา ปึ๊บ นี่เห็นไหมเห็นที่ผมขึ้นมาไหมครับ ภาพนี้นะครับเห็นคำว่าเซิร์ฟเวอร์อันเนี้ย server cross อ่า the connection นะครับอันนี้เป็น ข้อความที่มันแปลว่าเราหลุดเซิร์ฟนะครับ อ่าเราหลุดเซิร์ฟนะครับเพราะว่าเราอาจจะใส่ password ผิด หรือว่าทำอะไรผิดก็แล้วแต่นะครับ อืม มันก็จะขึ้นว่า server cross connection นะครับแสดงว่าเราหลุดเซิร์ฟนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ต้องแก้นะครับแก้ที่ตัวเราว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับอย่างเช่นไปใส่รหัสผ่านผิดนะครับตั้งชื่อซ้ำคนอื่นอย่างที่บอกตอนเมื่อกี้นะครับ เออนั่นแหละอันนั้นก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อธิบายไปเยอะมากนะครับเริ่มเจ็บคอแล้ว นะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากคนที่เล่นไม่ได้ก็คือเป็น Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับอืมที่เล่นไม่ได้นะครับแล้วก็คนที่เป็น iOS เล่นไม่ได้ เป็นโทรศัพท์บางรุ่นไม่รองรับนะครับ คนที่ลง โอ บี บี ไม่สำเร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ โอ บี บี เรื่อง โอ บี บี อยากจะย้ำ นะครับถ้าอยากจะเช็คให้มันถูกต้องจริงๆนะครับอ่ะผมกลับมาหน้าแรกก่อนนะ วิธีการเช็คก็คือไปที่จัดเก็บข้อมูลภายใน Android โอ บี บี นะครับแล้วก็ให้ทำการกดค้างนะครับเช็คตรงนี้ดีกว่าง่ายที่สุดละนะครับสำหรับ โอ บี บี นะกดค้างแล้วก็สามจุดด้านล่าง แล้วก็ไปที่คุณสมบัตินะครับ โอ บี บี จริงๆมันต้อง สองจุดสี่หนึ่ง จิกะไบต์นะครับ อ่าโอเคน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ในคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับใครมีปัญหาอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับถ้าผมว่างก็จะไปตอบให้นะครับคลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนอีกก็ คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ เอ่อตอบหมดทุกคอมเมนต์หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีเยอะจริงๆนะครับ โอเคก็เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเล่นได้ทุกคนนะครับ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยเนาะไปละ